บายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องผู้ขันคนไกลบ้านอีกเช่นเคยมื้อนี้ผู้ขันสิพามา ปิ้งซี้นหมูหรือว่าย่างซี้นหมูนั่นเอง พี่น้องผู้ขันก็ได้เอือบหรือว่าหมักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไปไปปิ้งนำกันเลยบาดนี้ มาพี่น้อง มาย่างหมูนำกันเลยบาดนี้พี่น้องผู้ขันก็สิใส่เตาถ่านเหมือนเดิม หมูที่ว่าเราหมักไว้นี่แหละพี่น้องหรือว่าเอือบเนี่ยเราก็สิมาเอาลงเลยพี่น้อง ผู้ขันก็สิใส่อั่นหมูอั่นตัวบอนขามันแหละพี่น้อง มันจั่งแซ่บมันมีติดมันนำพี่น้องก็มีหนังพร้อม อ่ะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องปิ้งหมูของเราออกมาเป็นสีเหลืองแอมแต้มนี่เป็นตาแซ่บพี่น้องเราก็สิมากลับร้านกันก่อนพี่น้องหอมหอมกินออกมาหอมหอม เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง มากินนำผู้ขันเด้อ หมูอันนี้ย่างแซ่บๆเลยพี่น้องหรือว่าปิ้งกันแท้พี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้ เอาพี่น้องตอนนี้ย่างหมูของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหอมเป็นตาแซ่บบ่ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผู้ขันคนไกลบ้านในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปผู้ขันก็จะไปเยี่ยมทุกๆบ้านเหมือนกันจ้า ไปเบิ่งตอนเราเสิร์ฟใส่จานเลยเนาะพี่น้องเนาะไป มาพี่น้องตอนนี้ผู้ขันก็มาซอยใส่จานเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ผู้ขันบ่ได้ซอยให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งขั้นตอนเสิร์ฟเลยพี่น้องไปอยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำผู้ขันเด้อเป็นตาแซ่บ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนเลยพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย